สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 大家好ครับ 我ชื่อโอมครับผม
大家好ครับ ครับผม大家好ครับ我ชื่อฟลุกครับ
โอเคครับอยากให้ทั้งสองคนนะครับช่วยเล่าประสบการณ์ของการถ่ายทำซีรีส์ใหม่หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อ่าสำหรับการถ่ายทำซีรีส์ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับผม
อืม กี่เดือนแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว
เราเริ่มถ่ายกันมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนาะ
กี่เดือนแล้วนะพี่อ่ะไม่ไม่เป็นไร
หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วน่าจะหลายเดือนแล้วแต่นี่คือมันใกล้จะปิดกล้องจริงๆแล้ว
หลายหลายเดือนแล้วครับ ครับผม ครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยผมว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นผมแบบว่า
ใช่เพราะว่าทุกคนเริ่มสนิทสนมกันแล้วในกองก็จะมีแบบวัยเดียวกันหมดเลยอะไรอย่างนี้ครับ
สนิทสนมอย่างมาก มาเดียวกันหมดเลยแล้วแบบว่า
แสบๆซนๆกันทั้งนั้นแต่ละคน
มากๆถึงมากที่สุดครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเหลืออีกประมาณสองสามคิวก็ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้า
เออ ครับผมประมาณ
process ในการ
ตัดต่อการ post production อะไรครับผมก็ได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ตัดต่ออะไรอย่างนี้ ใช่ครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอเคครับใกล้ถึงวันวาเลนไทน์นะครับอยากให้ทั้งสองคนบอกรักโดยไม่มีคำว่ารักครับ
รักไม่มีคำว่ารักครับ
<coughs>
เป็นห่วงนะอะไรครับผม
เออคิดถึงนะอย่างนี้ได้ไหมเออคิดถึงนะมันก็เป็น
อ่าเป็นห่วงนะ
มันเป็นการแบบเออโหยหาเป็นความรักเหมือนกันอะไรอย่างนี้
การแบบว่า take care ดูแลนะครับ
อ่าครับ
ใกล้ถึงวันเกิดพี่โอมแล้วนะครับเรามีของขวัญที่แบบอยากได้ไหมครับ
เอ่อจริงๆอะครับของขวัญที่อยากได้จริงๆนึกไม่ออกฮะคงเป็นเงินมั้งครับผม
<laughs> อ่า
ใช่ เฮ้ยพูดตรงไม่ก็จริงๆนึกไม่ออกแต่ว่าถ้านึกออกแล้วก็เอาเงินไปซื้ออะไรเงี้ย
อ่าครับ
จริงก็ไม่ได้ไม่ถึงขนาดผู้เล่นเมื่อกี้ผู้เล่น
ครับครับ
ก็ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับก็คงเป็นแบบอยากได้อะไรก็ซื้อไม่ไม่ก็เหมือนแบบ
เอาไปซื้อของขวัญให้ตัวเองนี้มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีแล้วกันนะอะไรอย่างนี้ขอให้ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วย
อ่า นี่ไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพดังนั้นซื้อคอร์สฟิตเนสแล้วก็ไปเล่นฟิตเนส
ใช่ ใช่ซื้อคอนได้ได้ได้
นี่ไงจะได้สุขภาพดีเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีมากๆสำหรับตัวเอง
ได้เลย ได้เลย ได้เลยงั้นเดี๋ยวไปซื้อเลยฮะเดี๋ยวไปซื้อเลย
ได้ครับเออดีครับ
ครับผม ก็
ก็สำหรับรางวัลที่เราได้รับกันไปนะครับก็
ผม สยามซีรีส์อวอร์ดนะครับผม
รู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับผมดีใจมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับผมและขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับที่ให้การ
ใช่ ครับ
support พวกเรานะครับที่โหวตพวกเรานะฮะ
ใช่ครับก็ขอบคุณเหมือนที่พี่โอบอกไปเลยครับขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้กับพวกเรานะครับคู่ขวัญจอแก้วนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกันโหวตให้กับพวกเราโอมฟลุกนะครับก็ขอบคุณมากๆครับรู้สึกยินดีมากๆเลยครับ
ครับ พวกเราก็จะนำรางวัลนี้นะครับผมมอบให้กับทุกคนนะครับเพื่อที่นี่คือรางวัลของทุกคนนะฮะ
ครับ ใช่มันคือรางวัลของพวกเราทุกคน
ใช่ครับผมแล้วก็พวกเราก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมไม่หยุดยั้งนะฮะ
ครับ ครับงั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ Love you.
ก็อย่างที่เราบอกกันไปนะครับหนึ่งเรื่องก็คือ
ครับ
Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราถ่ายทำใกล้จะเสร็จแล้วครับผม
ครับ ก็แล้วก็จะมี Close Friend นะครับโคตรแฟนซีซั่นสองนะครับผม
ใช่ ซึ่งถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะได้เปิดกล้องถ่ายทำนะครับผม
อีกเรื่องหนึ่งครับ
หกศูนย์เก้า Bedtime Story นะครับ
Bedtime Story ครับ
ก็ยังไงฝากติดตามพวกเรานะครับ ทางไอจี
ครับ
และ Twitter ครับ โอมฐิติวัฒน์ครับ และครับ
ฟลุกณทัศน์ครับผม เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตพวกเราก็จะมาอัปเดตตามช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับ
ครับผมและสามารถติดตามได้พวกเราได้ที่มั่นนะครับผมอ่า
มันกูด้วยครับ ฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย